สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจนีนะคะ ก็ขณะนี้มาชมบรรยากาศนะคะ พี่น้องศรัทธาของเรานะคะ ที่นี่เป็นตลาดนะคะ ที่นี่เป็นตลาด ศรัทธาเยอะมากนะคะ จุดนี้จะเป็นตลาดนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ เพราะว่า หนูขับรถเนาะหนูต้องจอดรถแล้วก็ จะได้จาริกมานะคะขยับมาเลยค่ะ ขยับมาเลยเส้นขาวเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ปัจจัยไม่ต้องถวายนะคะ เป็นน้ำเป็นนมเป็นขนมได้นะคะ จะมีพี่ๆนะคะ ทีมงาน กู้ภัยนะคะ ท่าน อำนวยความสะดวกเนาะวันนี้เป็นกู้ภัยระนองนะคะ ที่มา อำนวยความสะดวกนะคะ
นั่นเลยที่ยกขางหัวไป เยี่ยม
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ
ยังไงแล้วก็
บุคคลด้านหน้า
อธิษฐานดีๆเนาะ นะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
โอ้ย
นะครับ
อุ้ย ดู
อะไรฮะ
โอ้ยทำไม
น่ารักเนาะ
โอ้
ใช่น่ารักไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
ตาไก่ใช่ไหมน่ารัก
โอ้
ตาไก่
กี่เดือนแล้วคะ
บุญที่เราทำวันนี้นะลูกนะ
สุดยอดเลย
เอาเงินถวายหลวงตานะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ไก่ครับ
สวัสดี
บอกเอาหมวกบอกก็เห็น ภาษา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนเยอะนะคะที่นี่ ไม่ทันวิ่งต่อนะคะ
ยกครับยกสูงครับ ยกครับยกนั่งขวางทางแบบนั้นนะครับยกหลบเลยครับหลบเลย
สาธุค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เดียวไม่ขวางครับนะครับ ยกขวางนะครับ ยกครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ มีรถด้านหลังมารับครับ
หนูน้อยอย่าเพิ่งลุกนะคะ มีนมมีขนมนะคะ อย่าเพิ่งลุกนะคะ คนน้อยอย่าเพิ่งลุกนะ คนน้อยอย่าเพิ่งลุกนะคะ จะมีขนมมีขนมนะนั่งก่อนนะ เอา จับค่ะ จับค่ะ ค่ะ
มีรถมารับนะครับเดี๋ยวมีขนมมาให้ด้วย
จะมีนมมีขนมนะคะ นั่งคอยนะคะ
อันนี้คุณยายเอาไปกินที่บ้านนะ
ไม่แกะพี่ตั้ม
ไปกินที่บ้านได้ค่ะ
สงสัยหลวงตาท่านจะฉันนะคะสงสัยหลวงตาท่านจะฉัน มือกล้องก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งถ่ายให้พี่น้องดูนะคะต้อง ปฏิบัติหลวงตาไปด้วยนะคะหลังกล้องถ้าหนูไม่ได้ถ่ายก็พี่น้องก็ไม่ได้เห็นเนาะก็ประมาณนี้นะคะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะมาเดิน แล้วก็มาเดินเอาหน้าเอาอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีภารกิจส่วนตนที่จะต้องปฏิบัติต่อองค์หลวงตาด้วยนะคะ แต่ว่าคือไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะลงคลิปอยู่ในรถนะคะ ก็เลยไม่เห็นว่าพี่ตั้มแกทำอะไรบ้างนะคะเวลาที่หลวงตาท่านจาริกนะคะ
ได้นะคะน้ำหยิบได้เลยค่ะ หยิบน้ำไปกินเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ น้ำมงคลได้นะคะ
วิ่งเลยค่ะ <laughs> มีทันค่ะทันพี่ทัน ฝนโปรยเม็ดแล้วนะคะ ฝนโปรยเม็ดแล้ว
นี่เราเพิ่งไป
คนน้อยนั่งคอยนมก่อนนะคะนั่งคอยนมก่อนนะคะ ถ่ายทันไหม <laughs> หลวงตาท่านจะฉันน้ำนะคะหลวงตาท่านจะฉันน้ำก็พี่น้อง ศรัทธาก็ บรรยากาศนะคะฝนเริ่ม โปรยเม็ดแล้ว ที่นี่เรียกอะไรนะคะพี่
บางแก้วค่ะ
บ้านบางแก้วบ้านบางแก้ว
กม. 30ค่ะ
กม. 30อำเภออะไรคะพี่
ละอุ่นค่ะ
อำเภอละอุ่นจังหวัดยังระนองเนาะค่ะ
ค่ะใช่
นี่นะคะพี่น้องศรัทธาคนเยอะนะคะที่นี่ตลาดคนเยอะคนเยอะ นี่นะคะภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องค่ะก็ให้พี่น้องได้รับชม โอ้โอ้โอ้รถไหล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  โอ้ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> นี่นะคะเราจะให้ดูเบื้องหลังนะคะบรรยากาศเบื้องหลังเนาะพี่ๆได้ขนน้ำนะคะทีมงานกู้ภัยนะคะได้ช่วยกันขนน้ำ ถ้าเต็มลำรถอย่างนี้ก็เรียนหลวงตาท่านนะคะ จะไปลงโรงเรียนข้างหน้านะคะจะไปลงโรงเรียนเป็นวัดเป็นด้านหน้านี้นะคะองค์หลวงตาท่าน ฉันน้ำเรียบร้อยนะคะก็ จะ จาริกธุดงค์ต่อนะคะจะจาริกธุดงค์ต่อ ศรัทธาก็รอกราบไหว้แต่ตอนนี้คือ โอ้ฝนตกแล้วฝนโปรยเม็ดแล้วนะคะ ฝนโปรยเม็ดแล้วค่ะ ยังไม่ทราบอะค่ะพี่ยังไม่ทราบจ้ะ
ยังไม่มีกำหนดเลยครับพี่
เดี๋ยวต้องรอก่อน <laughs> สักพัก หนูน้อยของหนูหมดเลยเอากลับบ้านด้วยเลยของหนูหมดเลยนะคะหลวงตาให้แล้ว
หลวงตาท่านให้รับไว้
หลวงตาท่านให้เราไปสงสัยท่านกลั
ตอนเย็นนะครับพี่น้อง
วลูกศิษย์หิวโหยตอนเย็นนะคะพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่นะครับ
ปลาตัวใหญ่หลวงตาท่านเห็นหลวงตาท่านบอกให้รับไว้
หลวงตาท่านบอกว่ารับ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 ก็เลยรับไว้นะครับ
<laughs> นี่นะคะสงสัยจะเป็นอาหารเย็นเย็นนี้นะคะปลาอะไรไม่รู้น่าอร่อยมากเลยมีน้ำพริกด้วย มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน บรรยากาศนะอู้ด้านหลังเอ้า <laughs> กู้ไป มันน่าสนุกมากเลยนะเนี่ยรถคันนี้ พี่น้องคะอู้นู่นวิวสวยมากเลยจ้า ฝนกำลังโปรยเม็ดลงพอดีเลยนะคะแล้วก็วิวสวยมากนะคะ ทีมงานพี่ๆกู้ภัยนะคะ โอ้ หลายแผนกนะคะทั้งเก็บน้ำทั้งกวาดถนนนะคะ นี่พี่ๆผู้หญิงนะคะ ก็ หลายแผนกนะคะเดี๋ยว จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนะคะ นี่นะคะ พี่ๆกู้ภัยเอาแม่บ้านมาด้วยนะคะ สามีเป็นกู้ภัยนะคะเอาแม่บ้านมาเก็บน้ำด้วยนะพี่น้องสุดยอดมากนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะคะแล้วก็ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนีกระบุรีอีก29กิโลชุมพร91นะคะจากจุดนี้นะคะกม30ค่ะ ก็สำหรับ EP นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนี สำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ